นายแพทย์ชัยรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพ็ญ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ สมรสกับแพทย์หญิงคราณีเจริญสุข มีบุตรด้วยกันสองคน ประวัติด้านการศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด แพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แพทย์เฉพาะทาง สาขากุมารศัลยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แพทย์เฉพาะทาง สาขาเวชศาสตร์ป้องกัน แขนงสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ประวัติด้านการทำงาน พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นายแพทย์ปฏิบัติการ โรงพยาบาลพยุพราชบ้านดุง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยวาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ศึกษาต่อกุมารศัลยศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายแพทย์ชำนาญการด้านศัลยกรรมกุมาร โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายแพทย์ชำนาญการด้านศัลยกรรม โรงพยาบาลพยุพราชบ้านดุง พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปัจจุบัน ศัลยแพทย์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพ็ญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายแพทย์ชัยรัตน์เจริญสุข ได้รับคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเพ็ญ ในขณะนั้น โรงพยาบาลเพ็ญยังขาดแคลนศัลยแพทย์ จำเป็นต้องปฏิบัติงานด้านการบริหารและบริการควบคู่กันไป อีกทั้งยังต้องผ่าตัดผู้ป่วยในกลุ่มศัลยกรรมทั่วไป ทั้งผู้ป่วยเด็กและผู้ใหญ่ อาทิเช่น การผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีผ่านกล้อง รวมถึงการผ่าตัดคลอด
ซึ่งนายแพทย์ชัยรัตน์เจริญสุข ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพเวชกรรม หลักสูตรหัตถการและการรักษาสำหรับแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลชุมชน ด้านการผ่าตัดคลอด ซึ่งเป็นการเพิ่มพูนทักษะสำหรับแพทย์ในการดูแลผู้ป่วย และเพื่อให้การดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล ลดการส่งต่อ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของผู้ป่วย ซึ่งเป็น Pilot Project ที่โรงพยาบาลอุดรธานี ร่วมกับแพทยสภา และราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย
โรงพยาบาลเพ็ญเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย มีโรงพยาบาลลูกข่ายสองแห่งคือ โรงพยาบาลสร้างคอม อำเภอสร้างคอม และโรงพยาบาลพิบูลรักษ์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี จำเป็นต้องพัฒนาศักยภาพด้านบริการ ด้านบุคลากร ด้านทรัพยากร นายแพทย์ชัยรัตน์เจริญสุข จึงได้จัดทำแผนพัฒนา Service Plan และขอสนับสนุนแพทย์เฉพาะทาง หก สาขาหลัก คือสาขาสูตินรีเวชกรรม อายุรกรรม กุมารเวชกรรม ศัลยกรรม วิสัญญี และแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เพื่อรองรับการบริการในทุกๆด้าน จากประสบการณ์ทำงานในชุมชนกว่า ยี่สิบ ปี ของนายแพทย์ชัยรัตน์เจริญสุข พบว่าผู้ป่วยโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ทั้งเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคไตเรื้อรัง มีจำนวนมาก แนวโน้มหลังจากกินยามาระยะยาว จะมีภาวะไตเสื่อม ไตวายมากขึ้นทุกปี ค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้สูงมากขึ้นเรื่อยๆ เฉพาะค่าล้างไตเฉลี่ยกว่า สองแสนห้าหมื่น บาทต่อคนต่อปี ไม่นับผู้ป่วยที่มีภาวะแทรกซ้อน ติดเชื้ออื่นๆ จึงเกิดแนวคิดที่จะดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น จึงได้นำวิสัยทัศน์ คนเพนดูแลสุขภาพตนได้ด้วยการแพทย์แบบองค์รวม ในการขับเคลื่อนการดูแลสุขภาพของประชาชนอำเภอเพน คือประชาชนต้องสามารถดูแลตนเองได้ โดยวิธีการแพทย์แผนปัจจุบัน ควบคู่กับการแพทย์แผนไทย การใช้สมุนไพรในการดูแลผู้ป่วย เช่นการประคบ อบนวด การบ่งต้อด้วยหนามหวาย การแพทย์แผนจีน เช่น การฝังเข็มลดอาการปวด การแพทย์วิถีธรรม คือการกินอาหารให้เป็นยา กินอาหารปรับสมดุลร้อนเย็น ใช้สิ่งใกล้ตัว ประหยัดเรียบง่าย มาช่วยในการบำบัดรักษาเบื้องต้น อย่างเช่น สมุนไพรใกล้ตัว การกัวซา การดีท็อก การแช่มือแช่เท้าในน้ำอุ่น ยืดเหยียดเส้นเอ็น ซึ่งเป็น basic self-care มาถ่ายทอดส่งต่อให้กับอสม ซึ่งเป็นหมอประจำครอบครัวใกล้ชิดชาวบ้านที่สุด และมี role model ด้านสุขภาพวิถีธรรมทุกตำบล กิจกรรมเหล่านี้ได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา ซึ่งได้รับความร่วมมือจากอสม ผู้นำชุมชน และชาวบ้านที่สมัครใจกว่า ห้าร้อย คน ปัจจุบันทีมอสม จะมีสมุดบันทึกการปฏิบัติงาน หรือ logbook ในการบันทึกข้อมูลผู้ป่วย และให้คำแนะนำการดูแลรักษาเบื้องต้นแก่ผู้ป่วยใกล้บ้าน และจะติดตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ก็จะนำส่งรพสตใกล้บ้าน และนำส่งโรงพยาบาลเพนต่อไปตามลำดับ ซึ่งได้เรียนรู้ว่าการจะทำให้ความร่วมมือนั้นยั่งยืนและได้ผล จำเป็นต้องเข้าถึง และการให้โอกาสมีส่วนร่วมของชุมชน ร่วมเป็นเจ้าของและใช้ความรู้ที่เรียนมาได้ปฏิบัติจริง จึงจะสำเร็จได้ การดำเนินงานแพทย์วิถีธรรมโรงพยาบาลเพนได้ศึกษาและนำหลักการแพทย์วิถีธรรมเข้ามาดำเนินงานในการส่งเสริมสุขภาพและดูแลรักษาผู้ป่วยตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน โดยมีเป้าประสงค์คือเพื่อส่งเสริมสุขภาพประชาชน ให้สามารถดูแลตนเองได้ตามหลักแพทย์วิถีธรรม เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยโรคเรื้อรังรายใหม่ และเพิ่มทางเลือกในการดูแลสุขภาพให้กับประชาชน ล่าสุด เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้ หกสิบห้า ได้มีความร่วมมือจากหลายฝ่าย เช่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อบต อสม รพสต และชาวบ้าน ร่วมกันจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สุขภาพชุมชนวิถีธรรม ทุกตำบลรวม สามสิบ ศูนย์ โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ดูแลสุขภาพชุมชน โดยมีอสม ที่ผ่านการอบรมตามหลักสูตรที่กำหนด สามารถให้บริการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ให้แก่ผู้ป่วยในพื้นพื้นที่รับผิดชอบได้